ขนมกุ้ยช่ายสูตรนี้ทำง่ายเสร็จไวใน ห้า นาทีไม่ต้องนึ่งไม่ต้องนวดแป้งให้เสียเวลา สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับง่ายๆมาฝากกันนะ ก่อนจะไปติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัว เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ วันนี้พี่ขวดจะใช้ใบกุ้ยช่ายหนึ่งขีดล้างทำความสะอาดตัดเป็นท่อนสั้นๆประมาณหนึ่งเซนใส่เกลือป่นลงไปครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมครึ่งช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชา ตรงนี้เนี่ยใส่เพื่อให้ใบกุ้ยช่ายเป็นสีเขียวเมื่อเขาโดนความร้อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตรงนี้ใช้เป็นน้ำมันพืชอะไรก็ได้นะ เสร็จแล้วก็ให้เราบีบๆขยำขยำให้เขาเข้ากันจนกุ้ยช่ายนิ่มเลยนะคะ พอดูว่าใบกุ้ยช่ายนิ่มดีแล้วก็ให้เราพักแบบนี้ไว้ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มเตรียมไว้กันนะคะ ก็จะใช้น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู สอง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวาน สอง ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เราเปิดไฟอ่อนเคี่ยวจนน้ำตาลทรายละลายเลยนะคะ พอดูว่าน้ำตาลทรายละลายดีแล้วก็ให้เราเคี่ยวต่อไปอีกสักหน่อยนะ ให้น้ำจิ้มเขาออกเป็นลักษณะเหนียวเหนียวค่ะ พอดูว่าเขาเริ่มออกเหนียวเหนียวแล้วนะ ก็ให้เราปิดไฟพักเขาไว้ให้เย็นตัวค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็มาเตรียมผัดเครื่องกุ้ยช่ายกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ตรงนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะ ใส่หมูสับลงไป วันนี้จะใช้ครึ่งขีดนะคะ เพราะว่าเราใช้ใบกุ้ยช่ายแค่ขีดเดียวนะ ผัดพอสุกเสร็จแล้วก็ให้เรานำเห็ดหอมใส่ลงไปได้เลย วันนี้เห็ดหอมพี่ขวดจะใช้ ห้าถึงหก ดอกนะคะ ก็ให้เราหั่นเต๋าเล็กๆแบบนี้ค่ะผัดเข้าไปเลยนะ ไม่จำเป็นต้องปรุงรสอะไรแล้ว เพราะว่าในใบกุ้ยช่ายพี่ขวดปรุงรสไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พอดูว่าเข้ากันดีเห็ดหอมสุกแล้วก็ให้เรานำกุ้ยช่ายลงมาผัดได้เลยค่ะ เราก็จะผัดเขาไปเรื่อยๆแบบนี้จนดูว่าใบกุ้ยช่ายสุกนะคะ พอใบกุ้ยช่ายสุกเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้ก็เตรียมปิดไฟได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็มาเตรียมในส่วนของแผ่นแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามค่ะ ก็ให้เรานำเขาลงแช่น้ำแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาห่อกุ้ยช่ายกันค่ะ ก็ให้เราตักไส้กุ้ยช่ายนะ แล้วก็ห่อเขาให้เป็นชิ้นพอดีคำเลยนะคะ ขนมกุ้ยช่ายสูตรนี้จะทำง่ายเสร็จไว ไม่ต้องเสียเวลานึ่ง ไม่ต้องนวดแป้ง แต่อร่อยมากๆ รับรองเลยว่าใครทานก็ติดใจนะคะ ให้เราทาน้ำมันลงบนจานสักหน่อยนะ กันแผ่นแป้งเขาติดกันค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้แล้วนะคะ ขนมกุ้ยช่ายสูตรที่ทำง่ายเสร็จไวไม่ต้องนึ่งให้เสียเวลาแต่อร่อยมากๆ โรยกระเทียมเจียวสักหน่อยนะคะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรารับรองอร่อยติดใจแน่นอนลองทำกันค่ะ